เป็นไง ทีมทีมหัวขาว มีมี ทีมหัวขาวอยู่แถวนี้ไหมคะ
Hello there.
<laughs> ผีกลางคืนไปไม่มีวันแผ่วปลาย เราว่าแล้วเพลงนี้ต้องมา
A few moments later.
มาขอคำปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาชีวิต อันยอง มีพื้นหลังสวยๆอยู่นะ เช่น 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 ลองอันนี้ดูดีกว่า พร้อมเสียงขายของเป็นเอกลักษณ์แล้วแหละ อันยองโปรโมทสีหัว สีอะไรชนะใช้หนึ่งอาทิตย์ ไม่ได้ไหม <laughs> เอ๊ะหรือได้ปะทำโปรโมทสีหัวสีไหนชนะ ที่ไม่เห็นหนูหนูให้เปมาบอกว่ามาแล้วนะคะกระชู